ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 12 ตุลาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไงบรูโน่เปิดเผยเหตุผลหลักในการปัดย้ายซาอุดิอาระเบียอยู่ผีต่อไปนะ เมื่องานนี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมแมนยูเองยืนยันถึงการตัดสินใจปฏิเสธในการย้ายทีมมูลค่า 100 ล้านปอนด์ไปยังซาอุดิอาระเบียเมื่อช่วงซัมเมอร์โดยเปิดเผยถึงเหตุผลสำคัญที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยบรูโน่ในวัย 31 ปีเป็นส่วนสำคัญของฝั่งแมนยูนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อช่วงปี 2020 และก็ได้รับการยกย่องนะว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เรียกว่าดีสุดของสโมสรท่ามกลางการประสานที่ตกต่ำภายใต้การคุมทัพของนารุอม โอเร่กุนนาโซชา ราฟ รังนิก เอริกเชนฮากและก็ล่าสุดกับทางด้านของโรเบนอาโมริมโดยผีแดงซึ่งจบฤดูกาลที่แล้วด้วยอันดับที่ 15 ในพรีเมียร์ลีกต้องเจอกับการออกสตาร์ทที่น่าผิดหวัง โดยทีมของอโมริมนั้นเอาชนะได้น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนัดที่ลงเล่นและก็ตกรอบคาราบาวคัพด้วยการแพ้กริชบี้จากลีกทูช่วงการดวลจุดโทษแม้ว่าฟอร์มของแมนยูจะย่ำแย่แต่ว่าฐานะของบรูโน่เองนั้นยังคงยืนหยัดเคียงข้างสโมสรอย่างเหนียวแน่นโดยที่ปฏิเสธโอกาสในการย้ายทีมซึ่งดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสนั้นตกเป็นข่าวใหญ่ในการย้ายไปที่ซาอุดิอาระเบียช่วงซัมเมอร์แต่เขาเองนั้นเลือกที่จะฝากอนาคตในครั้งนี้ไว้กับทางของฝั่งแมนยูในขณะที่เหลือสัญญาอีกเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้น ซึ่งก็มีการรายงานข่าวบอกว่าอันฮิรานเนี่ยซึ่งประธานสโมสรได้ติดต่อกับบรูโน่เกี่ยวกับการย้ายทีมยินดีที่จะเสนอสัญญามูลค่ากว่า 200 ล้านปอนด์ให้กับกองกลางรายนี้นอกเหนือจากทางด้านของค่าตัวประมาณ 100 ล้านปอนด์ให้กับทางด้านของฝั่งแมนยูในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วโดยเขาได้บอกว่าผมเองนั้นไม่ได้ปิดประตูในการย้ายทีมไปยังซาอุดิอาระเบียเพราะว่าฟุตบอลโลกเขาได้กล่าวนะผมไม่เคยคิดถึงเรื่องนั้นในครั้งนี้เลยนะผมอยากอยู่กับทางด้านของฝั่งแมนยูต่อไปและสโมสรก็อยากจะให้ผมอยู่ต่อมันก็เพียงแค่นั้นนั่นแหละครับ อย่างไรก็ตามบรูโน่เองนั้นปฏิเสธที่จะเปิดเผยเกี่ยวกับอนาคตของเขากับทางด้านของสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้เขาบอกว่านั่นเป็นสถานการณ์ที่เป็นไปไม่ได้ที่จะจินตนาการเพราะว่ายังคงไม่ได้มีการพูดคุยกับผมเลยเขากล่าวเพิ่มเติมนะ เมื่อไม่ได้มีการพูดคุยกับผม ผมจะพูดคุยกับคุณอย่างเปิดเผยในงานแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขันเนชั่นลีกผมอยากที่จะสนุกกับช่วงเวลานี้และสิ่งสำคัญสำหรับผมตอนนี้คือการได้เป็นตัวแทนของทีมชาติเพราะมันเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งใหญ่ที่ได้ลงเล่นในวันเสาร์และผมก็ยังคงไม่รู้นะว่าจะได้ลงเล่นในครั้งนี้หรือไม่และยิ่งไปกว่านั้นผมจะย้ายออกจากแมนยูในอีก1ปี ครั้งนี้หรือไม่ผมมีความสุขกับที่นี่ไม่เช่นนั้นแล้วผมคงไม่อยู่ต่อหรอกนะแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นสิ่งที่กระทบต่อผมในครั้งนี้เป็นอย่างมากก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเวลาลงสนามมีจำกัดนะเซอร์ซีเมนูจอจะอำลาแมนยูมีปลายทางแล้วและหวังโอกาสติดธงลุยบอลโลก 2026 ในครั้งนี้โดยสองแข้งเมนูนะผมเตรียมที่จะเดินหน้าในการย้ายทีมตลาดหน้าหนาวหลังจากที่อาโมริมเองนั้นไม่เปิดโอกาสในการลงสนามหวังใช้เวทีใหม่สร้างผลงานติดทีมชาติไปฟุตบอลโลกปี 2026 นะโดยงานนี้โจชัวเซอร์ซีและก็คอบบี้เมนูสองแข้งของฝั่งแมนยูก็เตรียมที่จะพิจารณาในการย้ายทีมแบบยืมตัวในตลาดช่วงเดือนมกราคมนี้ หลังโอกาสในยุคของบรูเบน อาโมริมมีอยู่อย่างจำกัดโดยแหล่งข่าวในอังกฤษเองก็ระบุนะว่าทั้งคู่ต้องการโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะพิสูจน์ตนเองและก็เพิ่มโอกาสในการติดทีมชาติไปลุยฟุตบอลโลกปี 2026 ซึ่งจะจัดขึ้นในอเมริกาเหนือโดยมีการรายงานข่าวบอกว่ากันโชเซเรียอาอิตาลีเป็นเป้าหมายหลักของทั้งคู่นะขณะที่นาโปลีก็ถูกยกให้เป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวคอบบี้เมโนไปร่วมทีมหลังจากที่มองว่ากองกลางดาวรุ่งรายนี้เหมาะกับระบบหลังการเล่นของพวกเขาซะมากกว่าส่วนเซอร์ซีก็ต้องเผชิญกับการแข่งขันสุดเข้มงวดในแดนหน้าเนื่องจากว่าอาโมริมนั้นเลือกใช้ 3 แนวรุกตัวหลักอย่างเอมเบลโมคุนย่าและก็เบนจามินเชสโกทำให้กองหน้าดัชรายนี้แทบไม่มีที่ว่างให้ลงสนามเลยด้านเมนูก็ต้องเจอกับความท้าทายไม่ต่างกันหลังอาโมริมออกมายอมรับเองนะว่าเจ้าตัวต้องแย่งตำแหน่งโดยตรงกับพนักของบรูโน่ เฟอร์นันเดส ซึ่งในฐานะกัปตันทีมและก็หัวใจสำคัญในแดนกลางโอกาสเบียดลงตัวจริงจึงแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะทั้งเซอร์ซีและก็เมนูเองก็ต่างเชื่อเลยนะว่าการย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเป็นก้าวสำคัญเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการติดทีมชาติไปลุยเวทีใหญ่ระดับโลกในอีกปีหนึ่งปีข้างหน้าในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่า2คนนี้จะมีเวลาในการย้ายเพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมหรือว่าต้องรีบย้ายในช่วงตลาดมกราคมนี้ต้องรอดูกันต่อไปครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเทียวันสายผีเผยเกลเซอร์เปิดใจขายแมนยูหวังที่จะโกยกำไรระดับพันล้านปอนด์นะคราวนี้จะทำให้แฟนผีทั่วโลกได้เฮหรือไม่นะฮะหลังสื่อเทียวันเปิดเผยว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยพร้อมที่จะพิจารณาขายแมนยูก่อนปี 2027 ท่ามกลางเสียงเรียกร้องให้คืนทีมสู่มือคนรักฟุตบอลจริงๆจะได้ไหมเมื่อลอรี่วิชเทลนักข่าวระดับเชียร์วันจาก The Atlantic รายงานข่าวบอกว่าตระกูลเกลเซอร์เจ้าของทีมปีศาจแดงแมนยูเริ่มเปิดทางต่อความเป็นไปได้ในการขายสโมสรก่อนปี 2027 ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณสำคัญต่ออนาคตของหนึ่งในทีมฟุตบอลที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก โดยการรายงานข่าวระบุนะว่าเกลเซอร์เองต้องการผลตอบแทนอย่างมหาศาลจากการรีไฟแนนซ์หนี้เสียและการเปลี่ยนแปลงเชิงพาณิชย์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้โดยมูลค่าปัจจุบันของแมนยูอยู่ที่ประมาณราว 4,300 ล้านปอนด์แต่ว่าเจ้าของชาวอเมริกันคาดหวัง ราคาที่สูงกว่านั้นอย่างมีนัยสำคัญโดยแหล่งข่าวเปิดเผยอีกนะว่ามีกลุ่มทุนเพียงแค่ไม่กี่รายเท่านั้นที่กำลังพอจะยื่นข้อเสนอได้หนึ่งในนั้นก็คือซิกยัสซิมบินอามัชอันธานีมหาเศรษฐีจากกาตาร์และก็กลุ่มทุนจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่เคยมีข่าวเชื่อมโยงกันมาก่อนหน้านี้โดยนอกจากทางด้านของฝั่งนี้แล้วนะฮะยังมีการรายงานข่าวว่าตัวแทนจากตระกูลเกลเซอร์ก็ได้เข้าพบนะฮะเซอร์จิมแรดคลิฟนักลงทุนชาวอังกฤษผู้ถือหุ้นประมาณ 25% ของสโมสรที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในสัปดาห์นี้ซึ่งก็อาจจะเป็นการหารือแนวทางร่วมกันต่อทิศทางสโมสรในระยะยาวในครั้งนี้ก็เป็นได้แฟนผีจำนวนไม่น้อยยังคงแสดงความไม่พอใจต่อเกลเซอร์มาโดยตลอดนะและมีการประท้วงนอกสนามหลายครั้งและก็เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนมือเจ้าของทีมอย่างแท้จริงเพื่อคืนความเป็นสโมสรฟุตบอลให้กับแฟนบอลในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกครั้งเป็นว่างานนี้นะฮะผมตระกูลเกลเซอร์นะฮะดูแล้วต้องวางมือจริงๆเพราะฉะนั้น ถ้าจบด้วยการขายสโมสรจริงงานนี้แฟนๆพร้อมเฮ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเปิดหมดเปลือกเมื่อบรูโน่เปิดเผยเหตุปัดข้อเสนอก้อนโตจากซาอุดิอาระเบียเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนที่จะเลือกอยู่กับฝั่งหน้าของฝั่งแมนยูต่อไปโดยการนี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสยืนยันชัดเหตุปฏิเสธข้อเสนอก้อนโตจากซาอุดิอาระเบียเพราะใจยังคงผูกพันกับแมนยูแต่แย้มอนาคตไม่มีอะไรแน่นอนโดยบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมแมนยูได้ออกมาเปิดใจถึงกระแสข่าวที่ว่าเขาเองนั้นอาจจะย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียโดยยืนยันว่าตอนนี้มีความสุขดีกับแมนยูแต่ว่าไม่ได้ปิดโอกาสในอนาคตอันใกล้นี้โดยกองกลางทีมชาติโปรตุเกสรายนี้เพิ่งจะปฏิเสธข้อเสนอจาก2ทีมยักษ์อย่างซาอุดิอาระเบียอย่างอันทิรานและก็อันอันติอัสเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาพร้อมย้ำว่าเหตุผลไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเตรียมตัวในการลุยฟุตบอลโลกแต่ว่าเป็นการเพราะว่ายังคงอยากจะอยู่กับแมนยูต่อไปซะมากกว่าผมไม่เคยคิดถึงว่าฟุตบอลโลกเวลาตัดสินใจย้ายทีมไปนะบรูโน่คนนี้ก็ได้กล่าวนะฮะ แต่ว่าผมต้องการอยู่กับแมนเชสเตอร์และก็สโมสรก็ต้องการให้ผมอยู่ต่อในครั้งนี้เท่านั้นเองนะอย่างไรก็ตามเมื่อถูกถามถึงโอกาสในการย้ายทีมซัมเมอร์หน้าดาวเตะในวัย 31 ปีรายนี้ก็ตอบอย่างระมัดระวังว่าผมยังไม่รู้เลยนะว่าจะได้ลงเล่นฟุตบอลสัปดาห์นี้หรือไม่ดังนั้นแล้วผมคงตอบไม่ได้นะว่าจะย้ายหรือไม่ย้ายในอีกปีข้างหน้าในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ